สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายวันพาส่องเลข มาพบปะพอมาเจอกับพี่น้องอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ช่องแบ่งปันตัวเลขนี่คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นช่องแบ่งปันตัวเลขเป็นช่องแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นำเอาแนวทางนำเอา ตัวเลขมาแบ่งปัน คลิปนี้เป็นงวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 63 นะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เข้ามาแล้ว2งวด อันนี้เป็นงวดที่3งวดที่3มีเพิ่นให้เด่น4มาค่ะพี่น้องค่ะ 40 41 42 43 แล้วก็47ขยายเบิ่งชัดๆค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆ03งวดนี้ ให้หลัก4มาจ้ะ พี่น้องเสือเลยค่ะมีอยู่แค่5ตัว5หาง แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เอามาแบ่งปันอามาตให้รับชมกันกับพี่น้องค่ะสำหรับเจ้านี้เห็น เป็นงวดแรกเนาะค่ะ สำหรับงวดแรกงวดนี้ก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ บ่เสียหายค่ะพี่น้อง ชี้ขาล่าง ชี้ขาดล่างโอ้ยบอกผิดบอกถือขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ บอกไปแน่กระตุก เล่าไปแน่ ชี้ขาดล่างให้เด่นเก้าค่ะวิ่งเก้า 95กับ96 95 96 2ตัวแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายตัวค่ะ เลขวิ่งเก้าเนาะค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะแคปไว้ เด้อค่ะพี่น้องเด้อฟังแล้วหรือภาษากะฟ้าไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะเพราะว่า ลอตเตอรี่ก็ออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะ เขาตกกลับเขา03ชี้ขาดล่างแต่ว่า งวดที่แล้วเขาบน เขา03ให้หลัก3ค่ะ เขา03เนาะค่ะเนาะ แล้วก็งวดก้อนนั่นอีกก็เขาล่างค่ะ เขา84ต้องตรงเลยค่ะพี่น้องค่ะงวดก้อนนู่น เขามา2งวดนี่งวดที่3เนาะจ้ะ เอาสถิติย้อนหลังมาให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็น แนวทางการตัดสินใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะพี่น้อง มีอีกเจ้าหนึ่งค่ะ แอดระเด่น สำหรับแอดระเด่นนี่ เลขอันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้ตัดให้เลย เพื่อเพิ่นลงชุดตัดแล้ว เดี๋ยวก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะ งวดก่อนนั้นเข้าตรงๆ 94 งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับ 03 งวดนี้ให้มาหลัก 2 หลัก 3 แล้วก็หลัก 4 ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิไปชนกันกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ หลัก 4 เพิ่นให้มา 12 หางบน ชุดเต็มค่ะพี่น้องค่ะ รอชุดตัดของเพิ่นนำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าค่ะ เลขของเพิ่นก็หลายตัว อันนี้ 12 ชุดเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องเด้อ โรคโควิดกำลังระบาด รวยๆ ทุกคนนะคะ